สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาเฉลยว่าท่านใดที่เป็นผู้ได้รับของรางวัลนะครับจากการที่ช่อง YouTube Thaicarp นั้นถึง 70,000 Subscribe ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชม ช่อง YouTube Thaicarp นะครับช่อง YouTube Thaicarp นั้นเป็นเพียงแค่ช่องเล็กๆนะครับเกี่ยวกับปลาคาร์ฟแล้วก็ Thaicarp นะครับเป็นฟาร์มจำหน่ายปลาคาร์พนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นสำหรับใครที่เป็น FC ของ Thaicarp นะครับนอกเหนือไปจากการที่ผมนั้นจะจำหน่ายปลาคาร์ฟแล้วผมก็อยากมีการสอดแทรกนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งก็เป็นความรู้จากประสบการณ์ของผมที่ได้มีการไปดูปลานะครับไปการเห็นปลามาสำหรับในวงการปลาคาร์ฟนะครับผมอยู่มาก็เกือบ20 ปีนะครับแต่จริงๆแล้วตัวผมนั้นเป็นคนที่มีความชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับปลาสวยงามมาตั้งแต่เป็น เด็กๆแล้วแต่ว่าในยุคสมัยนั้น ปลาคาร์ฟนั้นยังไม่ได้สนใจมากนะครับเนื่องจากว่าปลาคาร์ฟนั้นต้องเป็นปลาที่เลี้ยงอยู่ในบ่อนะครับความรู้สึกผมกับปลาคาร์ฟในสมัยก่อนนั้นคือเป็นอะไรที่แบบเกินเอื้อมมากๆเนื่องจากว่ามีฐานะที่ยากจนนะครับเพียงแค่ตู้ปลาใบเล็กๆใบหนึ่งนั้นผมยังไม่สามารถที่จะซื้อได้เลย ทีนี้กลับมาที่ กิจกรรมของเรานะครับในครั้งนี้ตอนนี้ Thaicarp นั้นมียอด Subscribe ถึง 70,000 Subscribe แล้วครับและตอนนี้ผมจะเริ่มทำการสุ่มตัวอย่างนะครับคลิปที่แล้วนะครับที่ผมให้ทุกท่านเข้ามาแจ้งสิทธิ์นะครับหลังจากที่คอมเมนต์เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า sharp ขอรับปลาเป็นคอมเมนต์นะครับในการที่จะแจ้งรับสิทธิ์ในการรับของรางวัลในครั้งนี้โดยที่สังเกตไหมครับพอเราคอมเมนต์ไปนะครับ ข้อความของเรานั้นมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับซึ่งจะทำให้ผมนั้นสามารถที่จะเห็นได้แบบชัดเจนนะครับและในแต่ละคอมเมนต์นะครับจะเห็นว่าผมยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไหนนะครับ ซึ่งถ้าผมทักไปหาใครนะครับถ้าท่านกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วผมทักไปหา YouTube นะครับจะมีการแจ้งเตือนหรือว่า Notify นะครับว่า มีข้อความที่ตอบกลับเราผมให้ระยะเวลานะครับคนที่จะตอบกลับมาผมนั้นภายในเวลา 24 ชั่วโมงแล้วกันเพราะบางทีอาจจะแค่แบบครึ่งวันเนี่ยมันบางท่านยังทำงานทำการแล้วบางทีก็ไม่สะดวกผมให้เป็น 24 ชั่วโมงแล้วกัน ในการแจกไปในครั้งนี้นะครับอยากจะให้เป็นการร่วมสนุกกันแบบสนุกสนานนะครับยังไม่อยากจะให้ทุกท่านนั้นซีเรียสนะครับบางทีเอ๊ะกติกาทำไมมันดูแบบติ๊งต้องติ๊งต้อง <laughs> คือมันก็ผมอยากจะให้ทุกท่านแบบสนุกสนุกแล้วในการที่จะสุ่มในครั้งนี้ก็คือผมจะแบ่งเป็น5ท่านก่อนนะครับจะแบ่งเป็น5ท่านโดยการที่ผมจะเลื่อน เมาส์นะครับเมาส์ที่หน้าจอครับแบบ ฉับพลันนะครับแล้วก็ถ้าตัวเมาส์ หรือว่า cursor ตัวนี้นะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับผมก็จะเลือกคนนั้นนะครับเป็นจำนวน5ครั้ง แล้วก็อีก5ท่านนะครับจะเป็นคอมเมนต์ที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกประทับใจแต่จริงๆนะครับทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาครับผมอ่านทุกคนครับและจริงๆนะผมประทับใจทุกคนครับแต่คือมันจำเป็นต้องเลือกครับซึ่งผมจะเลือกขึ้นมาทั้งหมด5ท่านก็จะแบ่งเป็น5ท่านที่มีการสุ่มอีก5ท่านที่ผมประทับใจในการคอมเมนต์แล้วก็จะกลายเป็นทั้งหมด10ท่านใช่ไหมครับ10ท่านนี้ผมจะมาทำการจับฉลากอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็จะเรียงลงมาแบบท่านที่1ท่านที่2ท่านที่3นี่ครับว่าใครจะเป็นสิทธิ์แรกสิทธิ์2สิทธิ์3สิทธิ์4สิทธิ์5ไปถึงสิทธิ์ที่10นะครับคือหลังจากท่านแรกที่ได้สิทธิ์ปุ๊บพอผมทักไปหา ภายใน 24 ชั่วโมงยังไม่ตอบกลับมาผมก็จะสละสิทธิ์แล้วก็ให้ท่านที่ 2 ต่อไปท่านที่ 2 ไม่ตอบกลับมาก็จะท่านที่ 3 ต่อไปอะไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ไม่อยากจะให้ซีเรียสนะครับอยากจะให้เป็นการร่วมสนุกสนานไปด้วยกันครับ ท่านที่ได้รับเลือกนะครับจะได้รับปลาซาไก่ทั้งหมด 3 ตัวรวมไปถึงอาหารปลาจาก Aqua Master 5 สี 5 สูตรครับ ปลาทั้ง 3 ตัวจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับซึ่งเป็นปลานิไซแล้วก็รวมกับอาหารจาก Aqua Master 5 สี 5 สูตรครับมูลค่าของรางวัลในครั้งนี้ครับมีมูลค่านั้นมากกว่า 50,000 บาทครับ โดยที่รางวัลที่ให้นี้ครับจะให้เพียงแค่ท่านเดียวนะครับจะไม่มีการแยกนะครับอันนี้ขออนุญาตเป็นตามความสะดวกของตัวผมเนาะเพราะผมสะดวกที่จะมอบให้แบบนี้ครับไม่บางท่านก็เอ๊ะทำไมถึงแบบไม่แยกแจกกระจายกันจะได้หลายๆท่านอันนี้ต้องขอบอกว่า ตัวผมนั้นไม่สะดวกครับ ในการสุ่มตัวอย่างท่านผู้โชคดีท่านแรกนะครับผมขออนุญาตนะครับอันนี้ผมขอใช้สิทธิ์ของตัวเองด้วยกันคือผมอยากจะให้ท่านที่มาคอมเมนต์นะครับในการรับปลาเป็นท่านแรกนั้นได้สิทธิ์ที่1ไปครับ อาจจะยังไม่ได้เป็นการแรนดอมนะครับแต่คือถือได้ว่าท่านเป็นคนที่มาคอมเมนต์ในการแจ้งสิทธิ์รับท่านแรกผมให้สิทธิ์ท่านนี้เป็นท่านที่1ในการสุ่มตัวอย่างนะครับ ทีนี้ก็จะเหลืออีก4ท่านนะครับ4ท่านนั้นจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูนะครับผมจะทำการเขย่า cursor แล้วก็ถ้าตัวเมาส์หมุนครับไปชี้อยู่ใกล้กับ บริเวณคอมเมนต์ใดผมก็จะเลือกท่านนั้นนะครับ อีกจำนวน4ท่าน มีคอมเมนต์เนี่ยครับบอกว่า ชอบฟาร์มนี้เคยมาที่ฟาร์มนะครับเคยมาที่ฟาร์ม2ครั้งเจอแต่คุณตาซึ่งมา2ครั้งไม่ได้เจอผมแม้แต่ครั้งเดียวนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้อยู่ต้อนรับนะครับ FC บอกว่าก็เขินๆอายๆครับพอไม่ได้ซื้อ จนลูกบอกว่า ไปไม่ซื้ออายเขาโอ้ พอผมอ่านแบบนี้นะครับ อยากจะบอกว่าอย่าว่าแต่มาที่ฟาร์มนะครับเพียงแค่ท่านนั้นเข้ามาติดตามช่อง YouTube Thaicarp เข้ามาดูคลิปของ Thaicarp หมายถึงว่าทุกๆท่านนะครับ Thaicarp นั้นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับและยิ่งไปมากกว่านั้นครับท่านที่ต้องเดินทางมาที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับมาดูปลาที่ฟาร์มจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรถค่าการเสียเวลาของท่านสละเวลามีค่าของท่านนั้นมาดูปลาที่ฟาร์มของ Thaicarp เพียงแค่เข้ามาดูนั้นก็ถือเป็น พระคุณแบบสูงสุดสำหรับ Thaicarp นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับก็เข้ามาดูเข้ามาพูดคุยกันนะครับมาดูว่าปลาลักษณะแบบไหนเป็นยังไงปลาแต่ละเกรดมีเรทราคาอะไรแบบไหนยังไงนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับมาดูเล่นๆมาอะไรก็ได้ครับมาดูไม่ซื้อจะตักดูเล่นๆก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ Thaicarp ยินดีให้บริการทุกท่านครับมาเที่ยวที่ฟาร์ม Thaicarp ใหม่นะครับยินดีต้อนรับครับ มาดูคอมเมนต์ที่2นะครับที่ ผมรู้สึกประทับใจนะครับต้องขอบอกว่านะครับว่าจริงๆนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกประทับใจกับทุกๆคอมเมนต์ครับแต่เนื่องจากว่ามันจะต้องเลือกครับก็เลยจริงๆมันลำบากมากนะครับที่จะต้องเลือกก็ จริงๆเหมือนทำร้ายตัวเองนะแบบ <laughs> สร้างกติกาอะไรของเราขึ้นมาวะเนี่ยแบบโอ้ยมันแบบ มันกลัวไปกระทบจิตใจของพี่ๆน้อง FC นะครับเพราะว่าแต่ละท่านที่คอมเมนต์มานั่นคือผมรู้สึกประทับใจนะครับประทับใจทุกคนเลยครับแต่คือต้องขอโทษขออภัยครับจริงมันต้องเลือกนะครับ อ่ะมาครับมาคอมเมนต์ที่2นะครับที่ผมประทับใจนะครับ ประทับใจเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ ติดตาม Thaicarp มาหลายปี ตั้งแต่อยู่บนเว็บไซต์นะครับก็เคยสั่งปลาจากเนี่ยเป็นลูกค้าเก่านะครับแล้ว ต้องเป็นลูกค้าเก่าจริงครับที่ถึงจะเป็นในช่วงของยุคที่เว็บไซต์นะครับทุกวันนี้เว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่นะครับแต่จะเป็นลักษณะของการเป็นแบบแค่ Search Engine นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้าไปดูปลาในเว็บไซต์กันแล้วครับทุกวันนี้คนจะดูปลาก็คือจากเพจ จาก ทางไลน์อะไรครับติดต่อกันแบบง่ายๆแบบรวดเร็วนะครับทางเว็บไซต์มันช้าเกินไปนะครับตอนนี้FC แจ้งมาว่าต้องบอกว่าเนื้อหาของช่องนี้มีทั้งเรื่องปลารถและน้องเต่า <laughs> ไอ้ รถกับเต่านี่เป็นแค่ส่วนแบบส่วนเสริมนะครับจริงๆหลักๆของเราก็คือเป็นปลานี่แหละครับพอดีผมก็เลี้ยงอยู่2ตัวเป็นเต่าสุกต้าโอ้เลี้ยงเต่าเหมือนกันด้วยซึ่งเนื้อหาตรงกับความชอบส่วนตัว เลยติดตามมาตลอดครับ ที่ผมเลือกคอมเมนต์นี้ครับเพราะว่า ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าแก่ต้องบอกว่าเก่าแก่จริงครับถึงจะรู้จักว่า Thaicarp นั้นเริ่มต้นมาจากการเป็นเว็บไซต์นะครับสมัยก่อน Thaicarp ยังไม่มีเพจด้วยซ้ำนะครับเริ่มมาจากเว็บไซต์ Thaicarp ครับ www.thaicarp.com เนี่ยแหละครับ มาต่อกันด้วยคอมเมนต์ที่ผมประทับใจมากที่สุดในท่านที่3นะครับ FC บอกว่าช่อง Thaicarp ถ่ายคลิปออกมาได้สวยงามดูเพลินมากโอ้ยต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ทำให้คนดูนะครับสัมผัสประสบการณ์เหมือนได้ไปเห็นด้วยตัวเองนี่แหละครับอันนี้คือจุดประสงค์ของผมเลยครับการที่ผมนั้นถ่ายภาพออกมาโดยที่ถ้าใครสังเกตนะครับ น้อยมากนะครับที่ท่านจะได้เห็น หน้าตาของผมออกผ่านสื่อจากช่อง YouTube นะครับ ผมพยายามที่จะถ่ายทอดบรรยากาศนั้นเหมือนกับว่าท่านนั้นกำลังดูด้วยสองตาของท่านเหมือนที่ผมเห็นครับซึ่งคอมเมนต์นี้ก็ตรงที่จุดประสงค์ที่ผมพยายามที่จะสื่อหรือว่าถ่ายทอดออกมาแบบนั้นครับ ท่านนี้บอกว่าเป็นช่องที่มีจุดประกายความฝันของคนรักปลาคาร์ฟ ผมรู้สึกภูมิใจมากครับ สาระความรู้ความสนุกความบันเทิงโอ้โห ใช่ครับผมพยายามที่จะทำให้เป็นแบบนั้นครับเพลิดเพลินที่สุดแล้วของช่องรักปลาคาร์ฟของเพลิดเพลินที่สุดแล้วของคนรักปลาคาร์ฟเป็นช่องที่มีคุณภาพทั้งสวยงามสบายตาที่ชมเสียงที่ไพเราะ โอ้โห ผมเพิ่งรู้ตัวเนี่ยว่าเสียงผมไพเราะ <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับเสียงที่ไพเราะเพลิดเพลินของท่านเจ้าของช่อง นี่ตัวจะลอยแล้วจะลอยละจะลอยแล้ว <laughs> คุ้มค่าที่กดติดตามอ่ะโอเคถ้าจะชมก็สักขนาดนี้ก็เอาไปครับสิทธิ์ ท่านที่5ครับจริงๆแล้วผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ประทับใจทุกท่านครับมันเลือกได้เท่านี้จริงๆก็คือจำเป็นต้องเลือกได้เท่านี้ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่เมตตาช่อง YouTube Thaicarp นะครับท่านนี้บอกว่าติดตาม Thaicarp นะครับมาตลอดชื่นชม เจ้าของบ่อคงหมายถึงตัวผมนะครับ ให้สาระความรู้แล้วก็ชอบที่เรียนเมโจก็คือมหาวิทยาลัยเมโจนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่ผมจบมานะครับนำปลาไปขายนะครับเพื่อที่จะหารายได้นั่นแสดงว่าเขาเป็น FC ผม ตัวยงเหมือนกันนะครับถึงทราบเรื่องนี้เพราะว่าผมเคยเล่าเรื่องนี้แบบนานมากแล้ว ขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับจากคอมเมนต์นะครับตัวผมนะครับเผื่อมี น้องๆหนูๆนะครับที่กำลังเข้ามาดูเข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ผมนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับปลาสวยงามมาตั้งแต่เป็นเด็กๆเลย แล้วก็พอมีโอกาสได้ไปเรียน ตัวผมนะครับอยู่ที่จังหวัดนครพนม แต่ว่าเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลจากจังหวัดมากๆนะครับคือเรียกว่าเป็นบ้านนอกมากอ่ะบ้านนอกสุดๆอ่ะ แล้วก็บังเอิญว่ามีโอกาสได้ไปเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเป็นโควต้าเนาะเป็นโควต้าเรียนดีแต่จริงๆผมไม่ได้เรียนดีหรอกครับแต่คือบังเอิญว่าไอ้โควต้าตรงเนี้ย เขาจะให้หนึ่งโรงเรียนซึ่งโรงเรียนที่จะได้นั้นเขาจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบเรียนดีแต่ว่าคนที่เขาเรียนดีกว่าผมอ่ะเขาไม่เอาสมัยยุคผมนะเอนสทานแบบติดอะไรเงี้ยครับแต่ <laughs> ความโชคดีของผมก็คือแบบไอ้ตรงนี้ก็เลยตกมาอยู่ที่ผมนะครับโควต้าตรงนี้ครับแต่บังเอิญว่าโควต้าตรงนี้ที่ผมไปเรียนนะครับเป็นสาขา วิทยาการคอมพิวเตอร์ ซึ่งณตอนนั้นนะครับตัวผมนะครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลย เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยจับแม้กระทั่งเมาส์เลยครับแต่ว่าโดนส่งตัวไปเรียนสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ <laughs> แล้วทุกท่านคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับคนเรามันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองถ้าเกิดโอ้ถ้าใครได้ไปฟังเรื่องเก่าของผมนะครับคือแบบกว่าผมจะรอดมาได้นี่ก็คือสากันแต่ผมก็รอดมาได้นะครับ และรวมไปถึงในระหว่างนั้นนะครับผมได้มีการ เลี้ยงปลาสวยงามแล้วก็ขายนะครับ ทำการขายปลาสวยงามสมัยนั้นจะเป็น ปลาโฟโลฮอนนะครับเป็นปลาหมอสี แล้วก็เป็นปลาพวกปลามังกรอะไรเงี้ยครับที่ผมเลี้ยงแล้วก็ขายเลี้ยงแล้วก็ขายนะครับแล้วก็มีรายได้ที่จะ เลี้ยงตัวเองเนื่องจากว่าที่บ้านนั้นมีฐานะที่ยากจนนะครับ ตอนนั้นผมทำการกู้ยืมการศึกษานั้น ใช้เงินแต่ละเดือนนะครับที่ได้จากกู้ยืมการศึกษาผมจำไม่ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะไม่เกิน 3,000 บาทครับ ประมาณนี้แหละครับนี่คือทั้งหมดเลยนะคือทั้งเดือนเลยนะทั้งกินทั้งอยู่ทั้งค่าเช่าหอนะแต่หอพักผมไม่ต้องห่วงครับผมอยู่หอพักแบบหอพักคนจนครับหอพักผมหอเดือนหนึ่ง500 บาท <laughs> ถ้าเกิดว่าได้ 2,500 นะครับถ้าจะไม่ผิดนะมันประมาณนี้แหละครับเงินกู้ยืมการศึกษาตอนนั้นนะครับผมก็จะมีเงินใช้ 2,000 บาทต่อเดือนแล้วผมยังจำได้ยังทุกวันนี้ครับก็คือ ตอนนั้นนะทุกคนกู้ในห้องอ่ะกู้ยืมหมดเลยแต่โดยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่มีฐานะหมดแล้วล่ะเพื่อนแต่คือเหมือนเขากู้มาแค่แบบว่าเงิน 2,000 ที่ได้มาเหมือนแบบแค่ไปใช้จ่ายในเรื่องของแบบสิ่งที่ฟุ่มเฟือยสำหรับเขาเท่านั้นเองนะครับ แต่ตัวผมมา 2,000 บาทนะคือผมต้องกินต้องอยู่ทั้งเดือนนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้คือผมจำได้เลยว่าเพื่อนผมอ่ะ เขาชอบเตะฟุตบอลแล้วพอวันที่ เงินกู้ยืมการศึกษาออกเลยครับ เขาเอาเงิน 2,000 กว่าบาทเนี่ยไปซื้อรองเท้าสตั๊ดมา ตอนนั้นยังอยู่ในมหาลัยอยู่ในหอในนะอยู่รวมๆกันเนี่ยเขาก็เอารองเท้าสตั๊ดมาแล้วเขาพูดว่าเนี่ยรองเท้าสตั๊ดคู่นี้ มันเป็นรองเท้าแบบพิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ตุ่มของมันแต่ละตุ่มเนี่ยมันจะช่วยยึดเกาะ เกี่ยวหญ้าจิกลงไปในดินกี่มิลกี่มิลแล้วก็แรงกระชากอะไรเงี้ยโอ้โหพูดเป็นตุเป็นตะผมก็ได้แต่นั่งฟังเขาโอ้โหแล้วก็โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเขาแบบโอ้โหเอาเงิน 2,000 ไปซื้อรองเท้าแค่คู่เดียวเนี่ยแต่ผมอ่ะไอ้ 2,000 ที่ได้มาผมจะต้องกินมันผมจะต้องใช้ในการอยู่กันกินทั้งเดือนนะครับ ซึ่งชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะต้นทุนของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันครับ ก็ตอนนี้ Thaicarp จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่เคยเดินโหหลายกิโลเพื่อที่จะซื้อปลาทองกลับไปเลี้ยงที่บ้าน ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านปลาทองตายตอนนี้ได้มาเป็นเจ้าของฟาร์มปลาคาร์ฟโอเคอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารแต่คือสำหรับผมณเวลานี้นะครับต้องขอบอกว่า คือที่สุดในชีวิตของผมนะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมคือกำไรกำไรกำไรทั้งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจึงอยากจะมอบกำไรส่วนนี้ ไปให้กับพี่ๆน้อง FC ที่ได้มารู้จักแล้วก็ได้มาพบเห็นเกี่ยวกับช่อง Thaicarp ในครั้งนี้ครับมาโอเคเราไปดูกันครับว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ เริ่มทำการจับฉลากสุ่มหาท่านผู้โชคดีนะครับโดยที่ผมจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มทับ1แล้วก็กลุ่มทับ2นะครับ ตอนนี้ได้ท่านผู้โชคดีมาท่านแรกนะครับได้ทำการทักหาแล้วก็ปรากฏว่าภายใน24ชั่วโมงนั้นยังไม่มีการตอบกลับจากท่านผู้โชคดีนะครับและหลังจากนั้นครับท่านผู้โชคดีได้มีการตอบกลับมาบอกว่าขอสละสิทธิ์ให้กับท่านอื่นเนื่องจากว่าไม่สะดวกรับปลานะครับ เป็นสิทธิ์ของท่านที่2ครับ และหลังจากที่เวลาผ่านไปอีก 24 ชั่วโมงนะครับท่านที่ 2 ก็ยังไม่มีการตอบกลับมาครับดังนั้นจึงเป็นสิทธิ์ของท่านที่ 3 ครับท่านที่ 3 นั้นเป็นท่านที่อยู่ในกลุ่มแรกนะครับกลุ่มทับ1และก็เป็นคนที่คอมเมนต์เป็นคนแรกด้วยและแล้วท่านที่ 3 ก็ได้ตอบรับของรางวัลในครั้งนี้ขอแสดงความดีใจนะครับกับท่านผู้ที่โชคดีในครั้งนี้และก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าปลาชุดนี้รวมไปถึงอาหารจากอความาสเตอร์ในชุดนี้จะทำให้ตัวท่านและตัวปลาที่ได้รับไปนั้นมีความสุขไปด้วยกันครับ พี่ๆน้องใดที่พลาดไปนะครับอยากจะให้ มองเป็นการเรื่องของความสนุกสนานนะครับอย่าไปซีเรียสเลยครับอันนี้เป็นเพียงแค่กิจกรรมสนุกสนานสำหรับ Thaicarp นะครับยังไงก็เดี๋ยวพอถึง 80,000 Subscribe ในครั้งต่อไปนะครับ Thaicarp นั้นก็จะแจกปลาแล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ชมอีกครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube Thaicarp ตลอดมานะครับรวมไปถึง ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์นะครับในการอุดหนุนเกี่ยวกับปลาคาร์ฟในฟาร์มของ Thaicarp ก็ตั้งแต่เริ่มต้นจนทุกวันนี้นะครับ Thaicarp นั้นฝากกันตรงๆก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่ศูนย์ครับเป็นการเริ่มธุรกิจนะครับโดยที่เกิดจากความชอบนะครับพอเราชอบและเราทำอะไรในสิ่งที่มันซ้ำๆเดิมๆเราสามารถที่จะทำได้ในทุกๆวันนะครับเนื่องจากว่าเรามีความสุขกับงานที่เราทำนะครับ ในสมัยก่อนนะครับทางบ้านนั้นมีฐานะที่ยากจนคุณพ่อนั้นเข้ามาทำงานที่กรุงเทพนะครับคุณแม่นั้นเป็นแม่บ้านแล้วก็ มีการเช่านะครับห้องเช่าที่เป็นตึกๆแต่ละห้องก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับผมยังจำได้นะครับ ในสมัยนั้นนะครับตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ปกตินั้นก่อนหน้านั้นก็คือผมมาอยู่ที่บ้านนอกใช่ไหมครับอยู่ที่จังหวัดนครพนมแล้วก็ได้ไปเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่ปิดเทอมเนี่ยผมก็จะลงกลับมาที่รังสิตเพื่อมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็จะอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะครับไม่มีแอร์นะครับบรรยากาศตอนนั้นนะครับผมจำได้ดีครับทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปในห้องนะครับมันจะร้อนอบอ้าวคือพอเราไปอาบน้ำเสร็จนะครับอาบน้ำเสร็จออกมามันก็จะตัวเราก็จะเหงื่อออกแล้วก็เหนียวเหมือนเดิมครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นระเบียงเล็กๆข้างนอกนะครับผมจะชอบไปยืนตรงนั้นเพราะว่า พอออกมาจากข้างนอกแล้วมันจะเย็นครับคุณแม่นะครับก็จะไปซื้อกระถางเล็กๆนะครับมาตั้งเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับคุณแม่ของผมนั้นมีความชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับการที่จะปลูกต้นไม้ซึ่งเขาปลูกได้เพียงแค่นั้นแหละครับเพียงแค่มีกระถางแล้วก็ในระหว่างนั้นนะครับผมได้มีการมองออกไปข้างนอกระเบียงนะครับเห็นบ้านหลังหนึ่งครับเป็นบ้านที่จริงๆก็ไม่ได้ใหญ่มากครับแต่คือก็เป็นบ้านของเขาเอง แล้วก็มีเด็ก วัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งอายุอานามก็ประมาณผมนี่แหละครับ เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับถือรองเท้าสเก็ตนะครับเป็นรองเท้าแบบรองเท้าที่เล่นไอซ์สเก็ตนะครับเพราะตอนนั้นถ้าใครจำได้นะครับที่เซียรังสิตนะครับจะมีลานไอซ์สเก็ตอยู่ซึ่งผมก็เคยไปดูนะครับไปดูนี่คือแค่ได้ไปยืนดูนะครับไม่สามารถที่จะไปเล่นได้เพราะว่าโอ้สมัยนั้นค่าเล่นนั้นแพงนะครับสำหรับผมนะ คือคนอื่นอาจจะคิดว่ามันเป็นคือราคาปกติสำหรับผมแล้วคือมันแพงมากคือผมไม่สามารถที่จะเล่นได้ก็แค่ไปยืนดูแล้วก็โอ้อยากจะเล่นจังเลยแล้วก็บังเอิญมาเห็นคนคนนี้นะครับที่เขาเป็นวัยรุ่นเหมือนผมนี่แหละแล้วก็เดินออกมาจากบ้าน พร้อมกับถือรองเท้าไอซ์สเก็ตแบบเท่ๆนะครับเดินมาแล้วแบบแต่งตัวแบบสไตล์แบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยแบบนึกในใจครับ ทำไมเขาโชคดีจังเลยนะทำไมเราถึงโชคร้ายจัง อันนั้นคือความคิดของเรานะตอนนั้นยังเป็นเด็กครับก็ไม่ได้มีคิดอะไรมากคิดแค่อิจฉาเขาครับคืออิจฉาเขาว่า โหเขา เท่จังเลยแล้วเขาก็สบายจังเลยเขามีบ้านอยู่เขาไม่ต้องมาอยู่แบบห้องเช่าเล็กๆแบบเราแบบนี้คือมันร้อนมากอะไรเงี้ย ก็นี่เป็นความคิดในณเวลานั้นนะครับ จากในวันนั้นนะครับที่ผมนั้นอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในห้องเช่าเล็กๆนะครับณเวลานี้นะครับตัวผมนั้นสร้างบ้านหลังใหม่โดยที่ตัวผมนั้นซื้อที่ดินเปล่านะครับแล้วก็ออกแบบบ้านด้วยตัวเองรวมไปถึงที่คุมงานในการก่อสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาให้กับคุณพ่อคุณแม่และก็ครอบครัวนั้นได้อยู่ด้วยกันนะครับ และรวมไปถึงผมนั้น สร้างฟาร์มไทยคาร์ฟขึ้นมาจาก2มือของผมเองโดยที่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับเริ่มจากการขายปลาหลักร้อยขยับเข้ามาเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็สามารถขายปลาได้ราคาหลักล้านครับ และในทุกวันนะครับผมมีความสุขในชีวิตมากๆพอนะครับในการที่จะเดินเข้าไปที่ฟาร์มในแต่ละวันนั้นเดินเข้าไปด้วยรอยยิ้มทุกๆวันครับวันนี้จะขายได้มากหรือขายได้น้อยก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็สามารถทำให้ตัวเองนั้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับในส่วนของอนาคตนั้นฟาร์มอาจจะใหญ่โตไปมากกว่านี้ก็ถือเป็นกำไรที่เพิ่มมากขึ้นไปนะครับ อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายแต่ทุกวันนี้เมื่อเรามองย้อนกลับไปสมัยก่อนครับถือว่าตัวผมนั้นสบายกว่าเมื่อก่อนมากๆแล้วครับสำหรับผมแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวผมนั้นรวยแล้วครับ ตื่นเช้าขึ้นมาในแต่ละวันผมเจอหน้าลูกชายเจอภรรยาเจอคุณพ่อคุณแม่ได้ทานข้าวด้วยกันเดินออกจากบ้านเข้าไปสู่ฟาร์มทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักและก็ชื่นชอบ ในทุกวันนี้สำหรับผมผมคือคนรวยครับรวยในที่นี้คือรวยความสุขในทุกๆวันที่ลืมตาตื่นขึ้นมาครับ ผมนั้นใช้เงินจำนวนหลักล้านซื้อที่หนึ่งแปลงให้กับคุณแม่ของผมเพื่อใช้สำหรับการปลูกต้นไม้เล่นๆ ถึงจะไม่ใช่สถานที่ที่ใหญ่โตแต่ผมคิดว่า คุณแม่ของผมน่าจะมีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆเกี่ยวกับการที่ตื่นเช้ามาคุณแม่นั้นได้เดินออกไปรดน้ำต้นไม้ที่สวนต้นไม้ส่วนตัวของเขาครับ